สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพามาติดตามสภาพอากาศนะครับ ว่าพื้นที่ไหนนะครับของประเทศไทยนะครับผมที่จะเสี่ยงมั่งนะครับผม จากนะครับกราฟโมเดลนะครับผมด้านขวานี่คือแผนที่ประเทศไทยนะครับผม ด้านล่างเนี่ยคือเขาจะระบุว่าวันที่นะครับผมแล้วก็เวลานะครับ ส่วนนะครับพื้นที่ไหนถ้าฝนมีโอกาสตกนะครับ ก็จะมีสีเหลืองสีแดงสีเขียวนะครับ ที่มีโอกาสตกหนักนะครับ สีเขียวมีโอกาสตก เบาบางนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาลากดูกันยาวๆเลยนะครับผม นี่ครับผมช่วงเช้ามืดนะครับ ยังไม่มีฝนนะครับ เริ่มบ่ายโมงนะครับบ่ายสองเริ่มเข้านะครับ บริเวณภาคกลางนะ ครับผม แต่มาดูวันพฤหัสมั้งครับผมพฤหัสก็ภาคกลางนะครับผมประเทศไทยก็ยังมีฝน ตกต่อเนื่องนะครับ มีแนวโน้มนะครับผม ในวันพฤหัสวันที่9นะครับผมวันที่10นะครับผมมาดูวันที่10กัน ประเทศไทยก็ยังมีนะครับฝนกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับผม นี่นะครับผม วันที่10นะ วันที่11นะครับผม โดยสังเกตจากโมเดลแล้วนะครับ ฝนนะครับจะเริ่มก่อตัวช่วงประมาณนะครับ บ่ายโมงนะครับผมนี่นะครับผมบ่ายสองบ่ายสามนี่คือ ฝนมีโอกาสที่จะตกนะครับได้สูงนะมีเปอร์เซ็นต์การตกสูงเลย นะครับผมเราก็ยังมีลุ้นกันยาวๆนะครับ ถ้าดูจากโมเดลนี่ก็อากาศนะครับก็จะเย็นลงนะครับผม นี่นะครับผมภาคอีสานนะทำท่าจะโดนหนักนะครับผมในวันอาทิตย์ที่12นะ มาถึงวันที่13นะครับก็ยังมีฝนอยู่นะครับผมกระจายตัวนะครับตกหนักบางแห่ง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันยาวๆนะครับผมในสัปดาห์นี้นะครับผม นี่นะครับจากโมเดลนะครับผม ช่วงเวลา4โมงนะครับบ่าย2นะครับฝนก็จะเริ่มก่อตัวนะนี่นะครับ4โมงเย็นนะครับผมบริเวณนะครับภาคเหนือนะครับผมภาคกลางนะครับผม ภาคตะวันนี่ครับทางทิศตะวันตกของไทยนะครับ บริเวณกาญจนบุรีนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะโดนนะครับรวมถึง ชลบุรีด้วยนะครับผม ภาคใต้นี่แทบทุกจังหวัดเลยนะที่จะ มีแนวโน้มที่จะได้รับฝนนะครับผมในวันนี้นะช่วงบ่ายโมงนะครับก็มาลุ้นกันเนาะ นะครับถ้าพื้นที่ไหนนะครับตกไม่ตกก็มาคอมเมนต์ เล่าให้ฟังกันได้นะครับผม อันนี้เป็นแค่การคาดการณ์นะครับมีแนวโน้มนะ ว่าจะตกนะครับผมก็พอให้ มีความหวังเนาะสำหรับเกษตรกรนะครับ ที่หว่านข้าวนาปีนะครับผมก็ยังมีหวัง นะครับในทุกๆวันหลังจากนี้นะครับผม ยาวๆเลยนะครับจนถึงวันที่ 12-13 เลยนะ โอเคครับผม